เราจะต่อดอกแถวที่สามนะคะจำนวนดอกที่ใช้จะใช้สามดอก ดอกที่หนึ่งวางด้านหน้า ต่อด้านเดียว พอดอกที่สองนะ เราพลิกกลับมา ก่อนที่เราจะพลิกกลับมาให้เราใส่ marker ตรงนี้ไว้ เพื่อให้รู้ว่าเดี๋ยวมันต้องใช้จุดเชื่อมจุดเชื่อมต่อร่วมกัน พอเราหมุนกลับมา ดอกนี้ ดอกเต็ม ต่อเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็มาจบตรงจุดเชื่อม ตอนที่ต่อเต็มน่ะ ต่อด้านนี้ ฝั่งนี้ไม่ถูกต่อนะคะ มาต่อแค่มุมนี้มุมเดียว แล้วเปิดชายเสื้อไว้ ดอกที่ต้องระวังคือ ดอกที่สาม ดอกที่สามจะเป็นการต่อทั้งหมดสี่ด้าน จุดเริ่มต้นจะอยู่ตรงนี้ ถ้าเราต้องการให้แขนแคบแขนกว้าง สามารถปรับได้ ดูรายละเอียดข้างในคลิปได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ พี่เมเมที่นี่แฮนด์เมดค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นเสื้อโครเชต์ต่อดอกสี่เหลี่ยมต่อเฉียงคอวี รหัสคลิปคือ MF หนึ่งสี่สอง อี พี นี้เป็น อี พี ห้า เราจะมาดูวิธีต่อดอกตรง อี พี ห้า นะคะ อี พี ห้า ดอกที่เราใช้จะใช้อยู่สามดอก ก่อนที่เราจะต่อดอกนี้นะ ตรงปลายมันจะเป็นซิกแซกแบบนี้นะคะ ให้เราเอา marker ประกบสองชิ้นนี้ติดกัน สองชิ้นนี้ติดกันค่ะ แล้วก็ข้างบนด้วย อันนี้เป็นแนวไหล่เพื่อไม่ให้ตัวงานตัวนี้ขยับ ต่อดอกเข้าไปหนึ่งด้าน ต่อเชื่อมโยงตรงที่เป็นโซ่ยาวนะคะ วิธีต่อจะเหมือนกับแถวที่สองดอกที่หนึ่ง ดอกนี้ พอเราต่อหน้าตาแบบนี้เสร็จแล้ว ใส่ marker ตัวนี้ไว้หนึ่งตัว แล้วเดี๋ยวเราจะพลิกงานกลับ พอเราพลิกกลับมา ดอกที่เราจะเอามาประกบนะคะ ต่อด้านเดียวเหมือนกัน พอเราต่อด้านนี้เสร็จแล้ว พอมาถึงจุดนี้มันต้องเชื่อมโยงเชื่อมโยงกับตัวโซ่ที่เป็นโซ่ยาวแค่อันเดียวนะคะ แล้วที่เหลือเราก็ปิดงาน ดอกที่จะเอามาต่อจุดเริ่มต้นจะอยู่ตรงนี้ อันนี้เป็นมุมที่หนึ่ง เราจะเอามุมที่สองต่อ มุมที่สองต่อจะเป็นตรงโซ่ยาว เวลาต่อตรงโซ่ยาวเวลาแทงนะคะ จะเหมือนกับตอนที่เราต่อแถวที่สอง แทงตรงจุดเชื่อม แทงจากข้างบนลงข้างล่าง ตวัด ดึงผ่านออกมา เป็นโซ่ตัวที่แปด แล้วก็ถักอีกเจ็ดตัว โซ่จะเป็นโซ่สิบห้า ต่อด้านเดียวนะคะ จุดไหนที่ไม่มีการเชื่อมต่อเราถักเหมือนเดิม แถวนี้จะเป็นการต่อแถวที่สามแล้วนะคะ แถวที่สามจะแตกต่างจากแถวที่สอง นิดนึงค่ะ แถวที่หนึ่งก็จะต่อทางเดียวนะคะ แถวที่สองตรงนี้มันจะต่อสองด้าน ส่วนแถวนี้เดี๋ยวมันจะมีดอกที่มันต่อมุมเดียว แล้วมันจะมีอีกหนึ่งดอกต่อสี่ด้าน นี่ก็เป็นโซ่สาม ถักตามลายค่ะ เชื่อมต่อโซ่เจ็ดเราก็สาม หนึ่ง สาม กีบก็จะเป็นการถัก พอสี่คอนะคะ สามหลักรวบเข้าด้วยกัน คลิปจะค่อยๆทยอยออกนะคะ แล้วก็ต่อให้ดูทีละแถวค่ะ ถ้าเราวางดอกถูกมันก็จะลงตัวพอดี จุดไหนที่ไม่เชื่อมต่อเราก็ถักตามลายเราปกติ ตัวกลีบดอกนะคะ มันจะมีทั้งหมดหกกลีบ จุดที่ต้องระวังก็คือตรงนี้ ตรงที่เป็นเส้นยาว แล้วก็ระวังอีกอันนึงก็คือไม่ให้งานมันพลิกด้าน พยายามดูให้ดีว่าด้านไหนเป็นด้านโชว์งาน ด้านไหนเป็นด้านใน เราจะใช้ด้านโชว์งานนะคะ หันหลังด้านผิดชนกันถักด้านถูก ต่อไปเป็นโซ่ห้า เชื่อมต่อด้วยการถักปุ่ม ถักซิงเกิลก่อนนะ แล้วก็โซ่สอง แทงจากด้านหลังนะ ดึงผ่านแล้วก็ถักโซ่อีกสองตัว พอโซ่สองตัวเสร็จแล้วก็จะเป็นซิงเกิล ต่อไปเป็นโซ่ห้า ถักกีบค่ะ กีบก็จะเป็นพอสี่คอ เวลาถักดันหัวเข็มยาวๆ เชื่อมต่อโซ่เจ็ดก็จะเป็นโซ่สาม ดึงผ่านเป็นโซ่สี่ แล้วก็ถักโซ่สาม ต่อไปโซ่เจ็ดเราก็ถักโซ่สาม เชื่อมต่อ แล้วก็โซ่สาม ต่อไปเป็นโซ่ยาวนะคะ โซ่ยาวมันก็จะเป็นโซ่สิบห้าเราก็ถักโซ่เจ็ด แทงจุดร่วม จุดร่วมที่มันมีการเชื่อมต่อแล้ว ตรงแทงตรงนี้ระวังดีๆอย่าให้บิด แทงไปตรงจุดร่วมแล้วเราก็ดึงผ่าน โซ่เจ็ด แล้วเราก็ถักดอกต่อ ลักษณะการต่อออกมาจะเป็นหน้าตาแบบนี้ อันนี้เป็นการต่อหนึ่งด้าน เราถักตรงนี้มา จนมาถึงตรงกลางดอกของตัวนี้ค่ะ พอเราต่อด้านนี้เสร็จแล้วนะคะ จุดตรงนี้ไม่มีการเชื่อมต่อนะ เราจะเชื่อมต่อแค่จุดเดียวคือตรงนี้ที่เราใส่ marker สีขาวไว้ หมุนนะคะ เชื่อมต่อตรงที่เป็นโซ่ยาว พอถักโซ่เจ็ดเสร็จแล้วเชื่อมต่อตรงที่เป็นโซ่ยาวตัวนี้ใส่ marker ไว้นะจะได้ไม่หลงด้าน โซ่เจ็ดค่ะ พอหลังจากถัก เชื่อมต่อตัวนี้เสร็จแล้ว ถักตามลาย แล้วงานจะมาจบตรงจุดเริ่มต้น อันนี้เป็นการต่อ ดอกข้างหน้ากับดอกข้างหลังนะคะโดยที่เข้าหนึ่งมุมเหมือนกัน ดอกแรกเข้าหนึ่งมุม แล้วใส่ marker ไว้ดอกที่สองเข้าหนึ่งมุมอย่าลืมเชื่อมต่อจุดนี้ แล้วงานพอเราเชื่อมต่อเสร็จมันจะกลับมาท่าเดิมคือท่านี้ค่ะ พอมาเป็นท่านี้เสร็จแล้วนะ เราก็ใส่ตัว marker เพื่อไม่ให้งานขยับ จุดนี้พยายามล็อกไว้นะคะไม่ให้งานมันขยับ เราก็ย้ายตัว marker ตัวนี้ เอามาล็อกตัวกลางไว้ ตรงชายเสื้อมันจะเป็นซิกแซก แล้วเดี๋ยวพอเราประกอบเป็นตัวเสื้อตัวเสื้อเสร็จแล้วเนี่ยชายเสื้อเราจะใช้ตัวสามเหลี่ยมปิดเพื่อให้เป็นเส้นตรง เดี๋ยวเรามาดูวิธีต่อดอกนี้ ดอกนี้ที่มันต่อนะคะมันจะอยู่ใกล้ๆกับ จุดที่เป็นตัวแขนเสื้อนะ มันจะต่อจุดนี้ออกมา หลังจากที่เราได้ตรงชายเสื้อแล้วนะคะอันนี้เป็นแถวที่หนึ่งนะแถวที่สองแถวที่สามล็อกอันนี้ติดด้วยกัน เรามาดูตรงนี้ ถ้าเราวางดอกจุดนี้นะคะ ดอกจุดนี้มันจะเป็นตรงข้างตัว ดอกมันจะต่อทั้งหมดสี่มุม มุมที่หนึ่งที่มันจะต่อ มุมสอง มุมที่สามแล้วก็มุมที่สี่ลักษณะดอกเวลาต่อเสร็จแล้วมันจะเป็นสามเหลี่ยมพับทบออกมา ที่จุดตรงนี้ เราสามารถกำหนดความกว้างของแขนได้ ถ้าเราเริ่มเอาดอกนี้นะคะ มาต่อตรงจุดที่เป็นเส้นยาว แขนเสื้อเราจะได้แค่นี้ความกว้าง ทีนี้เราบอกว่าเราต้องการแขนเสื้อที่มันกว้างกว่านี้เพื่อจะให้ใส่สบายนะคะ เราก็มาดูว่าตัวความสูงของ ดอกเราตรงนี้ได้กี่เซน เอาสายวัดวัดนะคะ แล้วเราจะได้ความกว้างของแขนเสื้อ แนวนี้ ถ้าเราต่อตั้งแต่ตัวยาวจนถึงตัวยาว มันจะได้เป็นความกว้างแค่สิบสองเซนนะคะ สิบสองคูณสองเป็นยี่สิบสี่ เวลาเราใส่ถ้าใครชอบแขนที่กระชับ คุณก็ต่อถึงตรงนี้เลย ทีนี้ถ้าเราไม่ชอบแขนที่มันกระชับ เราบอกว่าต้องการแขนที่มันจะใส่สบายๆ เราก็สามารถขยับออกมาได้ ถ้าเราจะขยับออกมา เป็นสักประมาณสามสิบเซน อันนี้เป็นจุดที่เป็น เส้นยาวนะคะ เราก็มาเชื่อมต่อเอาตรงตัวนี้ก็ได้ เราจะได้ช่องว่างที่มันเป็นตัวแขนเสื้อ แขนเสื้อเดี๋ยวเราจะวนกลับมาดูนะ เราจะเริ่มต่อ ทุกจุดของดอกสี่ด้าน มันจะต่อเข้ามุมนี้ทั้งหมด ตั้งแต่ปุ่มเลยนะคะ เราใส่ marker ไว้ให้รู้ว่าจุดนี้เป็นจุดเริ่มต้นนะ โซ่ตรงปุ่มตรงนี้เป็นโซ่ห้า เราก็ถักโซ่สอง ถักตรงปุ่มก่อนเลยค่ะ แล้วเราก็เชื่อมต่อปกตินะคะ เพียงแค่ว่าทุกด้านมันถูกต่อ แล้วเราก็ถักตามลายตรงนี้เป็นโซ่ห้า ถักกีบ กีบก็จะเป็นพอสี่คอ สามตัวนะคะ รวบเข้าด้วยกัน ตรงนี้มันจะมันจะซ้ำนะ เพราะว่าเราต่อได้อยู่แล้ว โซ่ต่อไปเป็นโซ่เจ็ด เราก็ถักโซ่สาม เชื่อมต่อวนมาตามลาย อ่า เราวางดอกแบบนี้ พอเชื่อมต่อมามันก็จะมาเจอจุดที่มันร่วมนะคะ เราต่อมา ด้านที่หนึ่ง ด้านที่สองต่อกับดอกนี้ พอต่อด้านที่สองเสร็จแล้วพลิกกลับด้าน เพื่อจะเอาไปต่อ ด้านหลัง เดี๋ยวเราต่อมาสองมุมก่อน พอเราต่อด้านนี้เสร็จแล้วนะคะ อันนี้เป็นจุดเริ่มต้นนะ นี่เป็นมุมแรก อันนี้เป็นมุมที่สอง มุมที่สองก็จะมาจบตรงเส้นยาว ดอกนี้นะคะ มันจะต่อเพื่อปิดสี่ด้าน เพราะฉะนั้นงานมันจะถูกพับ พอมันถูกพับเสร็จแล้วนะ เรากลับด้าน กลับด้านมาเราจะเห็นจุดที่เราต้องถักต่อ ดอกเดียวกันเนี่ยค่ะ มันจะถักต่อด้านนี้ วนมา เราอย่าลืมนะว่าแขนเสื้อเรา ถ้าเราต้องการแขนเสื้อให้มันกว้าง เราก็เอา marker ใส่เข้าไป marker ใส่ได้ไม่มีจำกัดนะ มันเป็นตัวที่เน้นให้เราสังเกตเท่านั้นเอง ถ้าเราเชื่อมต่อถึงตรงมุมตรงนี้เลยนะคะ แขนเสื้อเรามันจะแคบ เราต้องการขยายออกมา เราก็มาดูอันนี้เป็นจุดต่อมา เนี่ยพี่เมย์จะเอามาถึงตัวนี้ เอามาถึงช่องโซ่นี้นะคะ เราก็ mark ไว้ ว่าเราจะเชื่อมต่อถึงจุดนี้นะ เราให้ช่วงเนี้ยมันเว้นเป็นแขนเสื้อที่กว้างขึ้น พอเราพลิกกลับมานะ ด้านที่เราเชื่อมต่อไปมันจะอยู่ตัวนี้ เราก็จับงานแล้วก็เชื่อมต่อค่ะ เชื่อมต่อมันดอกมันจะพับนะ พับเป็นสามเหลี่ยม จริงๆมันก็คือการต่อดอกสี่เหลี่ยมนี่แหละ เพียงแค่ว่าเวลาวางดอกเท่านั้นเอง ดอกมันก็จะพับขึ้นแบบนี้ จุดนี้ต้องระวังนะคะ มันเป็นด้านข้างของลำตัว แล้วก็อยู่ตรงใต้รักแร้ ถ้าจุดนี้เราต่อจนไปถึงตัวเส้นยาว แขนมันแคบไปเราก็ล่นลงมา ถ้าต้องการแขนเล็กเราก็สามารถขยับขึ้นมาได้อีกนะ ตรงนี้ก็เป็นโซ่สาม จุดที่เราเชื่อมต่อมันก็จะวนกลับมาเชื่อมต่อตรงดอกนี้ แล้วดอกมันก็จะพับเป็นสามเหลี่ยม โซ่สามการถักเข้ามุมของดอกสี่เหลี่ยมนะคะ ดูด้านให้ถูก แล้วที่เหลือเราจะต่อลงลายพอดี โซ่สาม ดึงผ่าน โซ่สาม เป็นโซ่เจ็ด แล้วเราก็ถักกลีบเสื้อตัวนี้ไม่เปลืองไหมนะคะ นี่เมย์มาครึ่งตัวแล้วนะ หนึ่งร้อยกรัมยังไม่หมดเลยนะคะ ยังเหลืออยู่ ตรงนี้ก็จะเป็นโซ่ห้า จุดที่ไม่มีการเชื่อมต่อเราก็ถักตามลาย โซ่ห้า ซิงเกิล ต่อไปเชื่อมต่อด้วยปุ่ม ปุ่มเป็นโซ่ห้า เราก็ถักโซ่สอง เชื่อมต่อตรงปุ่ม คุณจะเห็นดอกมันงอขึ้น แล้วก็โซ่สอง กลับมาถัก single crochet ต่อไปโซ่ห้า แล้วเราก็ถักกีบไป ถ้าจะถักแล้วต่อดอกให้ไวแนะนำให้ถักดอกไว้นะคะ เวลามาประกอบเป็นตัวมันจะไวกว่าการที่ถักทีละดอกแล้วทยอยต่อ ต่อไปเป็นโซ่เจ็ดเราก็ถักโซ่สาม เอามือจับไล่ไปเราจะเจอตำแหน่งที่เราต้องต่อ กีบจะเป็นพอสี่คอค่ะ สามตัวรวบเข้าด้วยกัน ตรงนี้ก็จะเป็นโซ่สาม เชื่อมต่อโซ่สี่ ห้า หก แล้วก็เจ็ด สามกีบเสร็จแล้วมันก็จะโยงโซ่ยาว ต่อไปเป็นโซ่ยาวค่ะ ก็เป็นโซ่เจ็ด แทงไปที่จุดเชื่อม ดึงผ่าน แล้วก็โซ่เจ็ด ถักกีบ เดี๋ยวจะต่อไปจนถึงตำแหน่งแขนที่เราต้องการเลยนะคะ ต่อไปโซ่สาม สี่ ห้า หก เจ็ด โซ่สามเชื่อมต่อ ถ้าเราต้องการถักถึงตรงไหนเราก็เอา marker ใส่ไว้ marker จะเป็นตัวที่ ทำสัญลักษณ์ให้เรารู้ว่ามาถึงจุดนี้เราต้องระวัง เราใส่กี่ตัวก็ได้นะคะ แล้วพอถึงตำแหน่งตรงนั้นเสร็จแล้วเราก็ถอดออก นี่ก็เป็นโซ่ห้า ปุ่มนะคะ นี่เชื่อมต่อจะชนแล้วนะ โซ่สอง เชื่อมต่อตรงที่เป็นปุ่ม ดึงผ่านโซ่สอง แล้วก็ ลงมาเป็นซิงเกิล เรามาดูจุดที่มันจะชนตรงใต้รักแร้นะคะ กลีบที่หนึ่งเชื่อมต่อ ปกตินะกลีบที่สองเชื่อมต่อปกติกลีบที่สาม ต่อจากกลีบที่สามปกติมันต้องเป็นโซ่สิบห้าตรงนี้ปรับให้เหลือแค่โซ่สี่ กลีบที่สี่ข้างบนก็เป็นโซ่สี่ มันจะมีกลีบที่สามกับกลีบที่สี่ไม่ถูกต่อ พอกลีบที่ห้า มันจะมาโยงกับ ชิ้นงานด้านบน แล้วก็กลีบสุดท้ายโยงกับชิ้นงานนี้แล้วต่อลงมาปิดงานตรงปุ่ม ลักษณะแขนเสื้อเราจะได้ออกมาแบบนี้จะกว้างขึ้น ถ้าเราต้องการแขนแคบเราก็ต่อของเราปกติให้เอาสองอันเนี้ยต่อขึ้นมาจนถึงเส้นยาว ถ้าเราเปิดวิธีนี้อันนี้คือช่องแขน อันนี้ไหล่นะคะแขนเสื้อก็จะออกมาเป็นแบบนี้ พอเราต่อเสร็จแล้วจุดเนี้ยเราสามารถถอด marker ได้เลย ให้เหลือแต่ตัวที่เป็นตัวหลักคือแถวที่หนึ่งกับแถวที่สองไว้ แถวด้านข้างก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้อันนี้เป็นชายเสื้อ อันนี้เป็นด้านข้างนี้เป็นตรงใต้รักแร้จุดที่ระวังคือใต้รักแร้ ข้อมูลทั้งหมดนะคะของเสื้อตัวนี้ช่องทางติดต่อติดตามลำดับการถักผังลายทั้งหมดจะมีเขียนแนะนำไว้ที่เว็บไซต์ค่ะ ลิงก์ของเว็บจะอยู่ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอถ้าคุณดูคลิปนี้นะแล้วมองไม่เห็นคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอให้คุณกดตรงชื่อของคลิปวิดีโอนะคะ คำอธิบายจะโชว์ออกมาค่ะคุณสามารถตามไปดูข้อมูลได้ พบกันคลิปต่อไปนะคะที่ YouTube เมธินีแฮนด์เมด ขอบคุณค่ะ